เพื่อนชวนมา หาหอย แยกสนามบิน ติดกับแยกสนามบิน น้ำขึ้นท่วมทุ่งนาหมดแล้ว ได้แต่เดินตามคันนานี่ ไม่เคยลงเลย น้ำสูง ไม่กล้าลง ข้ามไปนี่ไม่ ถ้าน้ำ ตื้นกว่านี้นี่น่าจะเห็นอยู่นะแต่วันนี้ฝนตกน้ำขึ้นไวมาก กะว่าจะเก็บหอยเชอรี่หน่อยไม่ ไม่ได้เลยวันนี้น้ำสูง น้ำสูง ดูเห็นไหมเพื่อนเข้าไปนั่น ถึงเอวแล้วไม่กล้าไปนั่นพอดีพกโทรศัพท์มาด้วย ไม่ไปนะ เดินอยู่ตามคันน้ำ ฝนตกปล่อยๆนะ เวลานี้ก็บ่ายสามโมง